การเปลี่ยนวิถีชีวิตครั้งใหญ่ เกิดจากความไม่ชอบงานประจำประเภทนั่งโต๊ะ ซึ่งไม่มีอะไรท้าทายให้ขบคิดแก้ปัญหา และทัศนะของหม่อมเจ้าสิทธิพรเกี่ยวกับอนาคตของคนรุ่นหลัง ที่มีความ ล้ำสมัยจากคนรุ่นเดียวกัน คือทรงเห็นการไกลว่า ตำแหน่งของราชการไม่พอรองรับคนรุ่นใหม่ทุกคน พ่อแม่ต้องเตรียมหาอาชีพอื่นมาให้บุตรหลาน หม่อมเจ้าสิทธิพรทรงสนพระทัยเรื่องเกษตรกรรมมาตั้งแต่ เมื่อสมัยที่ทรงงานในกระทรวงการต่างประเทศ ประกอบกับโปรดการเลี้ยงไก่ เมื่อมีผู้นำไก่พันธุ์เล็กฮอร์นจากออสเตรเลียมาถวายให้ จึงทรงขวนขวายหาตำรับตำราภาษาฝรั่งมาอ่านเพิ่มเติม และทรงศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรมากขึ้น และปรารถนาจะสร้างแบบอย่างของกสิกรชั้นกลางที่ทรงเชื่อมั่นว่าจะเป็นทางเลือกใหม่ให้สังคมไทย กสิกรชั้นกลางก็คือผู้ประกอบอาชีพการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์โดยอาศัยหลักวิชาความรู้อย่างมีหลักการ ได้สร้างสถานที่อันเป็นบ้านและไร่นา คือเป็นทั้งที่อยู่อาศัยพึ่งพาตนเองได้ลองนำพืชและสัตว์พันธุ์ใหม่ๆจากต่างประเทศมาปลูกมาเลี้ยง ทดลองนำเครื่องจักรกลมาใช้ทุ่นแรง ใช้ปุ๋ย ใช้ยาฆ่าแมลงทั้งวิทยาศาสตร์และชีวภาพ โดยมีการวิเคราะห์เปรียบเทียบผลดีผลเสียตลอดเวลา ทรงนำระบบบริหารไร่นาแบบใหม่ไปใช้ มีการเก็บสถิติและทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้รู้ต้นทุนอย่างแท้จริง ฟาร์มบางเบิดนอกจากจะเป็นต้นกำเนิดพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ต่างๆ ที่สามารถปลูกเลี้ยงได้ผลดี เป็นต้นว่าแตงโมบางเบิด ยาสูบ ข้าวโพด
ท่านสิทธิพรเป็นคนแรกที่พันธุ์ปาล์มน้ำมันเข้ามาในประเทศไทย เป็นผู้นำการเลี้ยงไก่เนื่องจากสมัยก่อน คนไทยบริโภคแต่ไข่เป็ด
ต่อมาพ.ศ. 2474 ข้าวราคาตกจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้หม่อมเจ้าสิทธิพรกลับเข้ารับราชการ ในตำแหน่งอธิบดีกรมตรวจกสิกรรม เพื่อนำแนวคิดเรื่องการปลูกพืชที่ดอนไปแก้ปัญหาผลผลิตทางการเกษตร หม่อมเจ้าสิทธิพรทรงริเริ่มให้ตั้งสถานีทดลองพืชดอนขึ้น3แห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ ผู้ที่ได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นหัวหน้าสถานีทดลองสังกัดกระทรวงเกษตราธิการ พร้อมกับเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนประถมกสิกรรม สังกัดกระทรวงธรรมการ ก็คือพระช่วงเกษตรศิลปการ หลวงอิงคศรีกสิการ และหลวงสุวรรณวาจกกสิกิจ สามเสือแห่งเกษตร ซึ่งต่อมาเป็นบูรพาจารย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์